าว เฮ้ทุกคน ฮัลโหล โอ้ นี่เจ้า buffalo โอ้ my god ว้าว buffalo นู่นไงทุกคน เจ้า buffalo ตัวจริง นี่เลย โอ้ เฮ้ย มอ นี่ buffalo ตัวปลอมอยู่นี่ ฮ่าฮ่า แต่ตัวนี้มีหลากสีเลยทุกคน นี่คือเจ้า buffalo ว้าว buffalo เฮ้ โอ้ my god มากันเป็นฝูงเลย และนี่คือเจ้าไดโนซอรัส โอ้โห ทุกคน โอ้โห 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 my god นี่ elephant ช้าง elephant ไดโนเสาร์ วู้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  เฮ้ นี่ไง elephant โอ้ย กับ buffalo ดูสิทุกคน เจ้า buffalo เต็มไปหมดเลย นี่คือ elephant โอ้ ตัวต่อไปก็เป็น elephant ช้าง เป็นช้างแอฟริกา อันนี้ช้างเอเชีย ไหนไหนขึ้นหลังกันหน่อยดิ โอ้โห โอ้โห yeah ว้าว เฮ้ทุกคน Iron Man ว้าว นี่คือเจ้า Iron Man นี่หน้าตาของเขานะครับ เดี๋ยวดูสิ เจ้า Iron Man Iron พื้นไม่เรียบ โอ้โห โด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  ไอ้เฮ้ นี่คือไดโนซอรัส เฮ้ย เราเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะ โอ้ นี่นี่นี่ทุกคน ไปเลย เจ้าไดโนซอรัส elephant วู้ฮู้ zebra ม้าลาย เอ้ย ตามหลังกันไปเลย zebra zebra วิ่งไปก่อนเลย เจ้า zebra ไปแล้ว เป็นขบวนไปเลย ตุ้ม โอ้โห horse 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 ม้า วิ่งไปหาควายเลยเนี่ย One two three let's go โอ้โอ้โห เดี๋ยวทุกคนดูตัวนี้ดีกว่า Yeah, let's go ไปแล้ว ไปแล้ว ว้าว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  โอ้โห โอเค ทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย